INFJ มีสองบุคลิกภาพจริงไหม ก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามช่องเต้ยกันไว้ด้วยนะคะ INFJ มักถูกเรียกว่ามีสองบุคลิกภาพ หรือที่หลายคนเรียกกันว่า Dual Personality นะคะ ภาวะบุคลิกภาพหลายบุคลิก เพราะว่าพวกเขามีความซับซ้อนด้านในมากกว่าภายนอกที่คุณเห็น ซึ่งไม่ได้หมายความว่าเล่นหลายหน้าหรือว่าตีสองหน้านะคะ แต่เป็นเพราะกลไกทำงานของจิตใจ ที่ผสมทั้งโลกภายในและการรับรู้และความรู้สึก บุคลิกภาพภายนอกที่คนอื่นมองมาที่ INFJ นะคะ เขาจะดูเป็นคนที่สุภาพ อบอุ่น ใจดี มีเหตุผลและพร้อมช่วยเหลือ ดูเหมือนเข้ากับคนง่าย อดทน เปิดใจรับฟัง บางครั้งก็ถูกมองว่าโลกสวยหรือว่าใจดีเกินไป มาดูบุคลิกภายในของ INFJ กันบ้างดีกว่าค่ะ INFJ จะเป็นคนที่คิดวิเคราะห์เยอะกว่าที่ทุกคนเห็น INFJ จะคิดวิเคราะห์เยอะซับซ้อนกว่าที่ทุกคนเห็น ค่อนข้างวิจารณ์ตัวเองสูง และคาดหวังมาก มีโลกส่วนตัวเล็กๆ ที่ไม่ค่อยให้ใครเข้าถึง อารมณ์เข้มข้น ขี้กังวล แต่ก็มีวิสัยทัศน์กว้าง เพราะว่าแบบนี้คนเลยมองว่า INFJ มีสองด้าน ด้านที่เปิดให้โลกเห็นกับด้านที่สงวนไว้เฉพาะกับตัวเองแล้วก็คนที่ไว้ใจ ไหนใครเป็น INFJ แล้วมีสองด้านลองคอมเมนต์มาคุยกันดูนะคะ